ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash.
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna
ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำเท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด
I'm on a sugar crash, I ain't gonna.